สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับเรื่องทั่วไปในเดือนนี้นะครับ ภาพรวมๆเนี่ยถือว่าจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า มีดาวศุกร์มากุมลัคนาส่งผลให้ ความสุขความสบายใจ หรือว่าทำแล้วทำอะไรแล้วมีความสุขค่อนข้างง่าย ประสบความสำเร็จตามที่คิดเนี่ย โดยรวมแล้วเป็นสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างดีในเดือนนี้ สำหรับเรื่องหลักๆนะครับ การเงินในภพกระดุมพระเนี่ย ไม่มีดาวสถิตอยู่ แต่ว่าจะได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ในภพกัมมะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่า ไม่เสียหายนะครับ ก็ยังถือว่าดีอยู่ แต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงาน สำหรับเรื่องของงานในภพกัมมะเนี่ยครับ มีดาวมฤตยูสถิตอยู่เนี่ย ก็ส่งผลให้เรื่องของการงานน่ะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ชัดเจน รวมถึง ในความคิดของเจ้าของชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ แม้ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือผลักดันหรือจะทำอะไรให้มันดีขึ้นเนี่ย สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นในเวลานี้ เพราะฉะนั้นก็ ควรจะอดทนแล้วก็ค่อยๆมองค่อยๆดูกันไป สำหรับเรื่องของความรักในภพปัตตนิมีดาวเสาร์สถิตอยู่นะครับ ส่งผลให้เรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้เนี่ย ก็ยังเป็นภาวะของอารมณ์ที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดความกังวล การคิดมาก ของคู่ครองนะครับ เพราะฉะนั้น เจ้าของลัคนาราศีสิงห์ทั้งหลายเนี่ยก็ควรจะ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับ อย่าใช้อารมณ์เดี๋ยวจะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นได้ เรื่องของโชคลาภนะครับในเดือนนี้ในภพลาภะ ไม่มีดาวสถิตอยู่ แต่ว่าได้รับการตีโกนจากดาวเสาร์ในภพปัตตนิ ก็มองได้ว่าเรื่องของโชคลาภน่ะถ้าใครคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่เด่นชัดนัก แต่ถ้าหากว่าใคร ลงมือทำนะครับ ลงมือทำงาน สู้งานหรือว่า เป็นงานที่ต้องเหนื่อยเพื่อให้ได้ทรัพย์สินมาเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะทำแล้วดี สำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จบแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ